กลับมาในช่วงที่ 2 ครับของคิวทอง OnTv นะครับนี่เป็นเทปแรกของรายการนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็คือช่วงของเล่าขานตำนานคิว
ครับ
เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
ใช่ครับแต่ว่า เทปนี้เราจะมาเล่าเรื่องของ ฉายานะครับว่าฉายาแต่ละคนมายังไงและทำไมจะต้องเป็นฉายาอย่างนั้นทำไมจะต้องเป็นคุณบีแหลมสิงห์ทำไมจะต้องเป็นจุ้ยคิวทองนะครับมันมีที่มาที่ไปหมด
ฉายาก่อนนะครับ ครับ มันมีที่มาที่ไปทั้งนั้น
นะครับอ่ะ
นะครับผม
วันนี้เราจะไปเริ่มฉายาใคร
คนที่ดังที่สุดแล้วเป็นคนที่จุดประกายวงการสนุกเกอร์นะครับ
ครับ
อยู่ข้างหลังของเราแต่พูดไม่ได้เป็นป้ายเฉยๆครับก็คือคุณต๋องศิษย์ฉ่อยเจมส์วัฒนานั่นเองนะฮะ
ครับ ไทยธนาโดนะครับต๋องสิทธิ์ฉ่อยนะครับคือเจมส์วัฒนาหรือรัชพลผู้อบอ้อมนะครับเพราะว่าเปลี่ยนชื่อนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากที่ดูแลโง่เฮงไม่ค่อยดีแต่ว่าความเป็นมาของต๋องสิทธิ์ฉ่อยครับสิทธิ์ฉ่อยนั่นก็คือ
ครับ
ต๋องนั้นเล่นตั้งแต่วัยเยาว์นะครับ 8-9 ขวบก็ปีนลังนี่ครับแล้วก็มีการฝึกซ้อมคือคุณพ่อคุณโกวินผู้อบอ้อม
ครับ ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อคุณฉ่อย
ลุงฉ่อยนะฮะครับ
นะคุณฉ่อยถ้าทางคุณบีอาจจะเรียกคุณลุงนะครับทางผมว่าป๋าฉ่อยเพราะว่าด้วยความสนิทสนมกันนะครับแล้วก็เห็นต๋องเนี่ยก็มาตั้งแต่อยู่โต๊ะคลองเตยนะครับแล้วก็คุณพ่อก็สอนนะครับก็สอนให้เล่นสอนอะไรเพราะว่าเป็นโต๊ะที่ครอบครัวของต๋องนั้น
ครับ ครับ
นะครับบริหารจัดการเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่พลอยลุงนะครับแล้วก็ทำกันมาเนี่ยนั่นก็คือที่มาของว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นต๋องศิษย์ฉ่อยเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
ต๋องก็ต้องระลึกถึงคุณพ่อตลอดระยะเวลาเพราะตอนนี้ก็คุณพ่อก็ไม่ได้อยู่กับต๋องแล้วนะครับ
ครับครับ
ก็นั่นก็เป็นฉายาแล้วก็ที่สำคัญฉายานี้เนี่ยคือเรียกกันง่ายๆเพราะว่า คนนี้เป็นคนตั้งคือกูรู คิวทองก็คือคุณศักดารัตนสุวรรณบอกว่า
ครับ
ง่ายเลยต๋องกับศิษย์ฉ่อยเนี่ยแน่นอน
ครับเป็นสิทธิ์ของคุณพ่อไปเลย
คุณพ่อนะครับไม่ต้องมีสิทธิ์ใคร
นะฮะ ใช่
นะครับ
คือบางอย่างเนี่ยหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบตรงนี้เหมือนคำว่าไทยทอร์นาโดเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่มาเพราะการแทงหลุมกลางนะครับ
ถูกต้อง
snooker ที่ท่านเห็นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแทงแบบโบราณโบราณแทงหลุมกลางต้องหยอดนะครับแต่ต๋องเนี่ยเป็นคนที่แทงและทำให้หลุมกลางแตกมาแล้ว
อืม ครับ
แทงหลุมกลางแตกเนี่ยนะครับ
โผ
โอ้โหนะฮะแล้วก็ทำให้ snooker ในยุค 90 เป็นต้นมานะครับ snooker การแทงหลุมกลางถ้าใครแทงหยอดนะเป็น snooker โบราณไปหมดเลย
แล้วก็
นี่คือไทยทอร์นาโดครับ
ทุกคนก็พยายามที่จะตั้งไปจุดว่าตบน้ำเงินต้องระเบิดกลุ่มแดง
ใช่
นะครับนั่นคือคลาสสิกของการเปลี่ยนแปลงเกมการเล่นของ
นั่นแหละครับ
snooker ความเป็นมาของไทยทอร์นาโดต๋องศิษย์ฉ่อย
ใช่ครับ
นั่นเองนะครับ
แล้วเป็นฉายาที่ไม่ใช่คนไทยตั้งด้วยนะเป็นผู้สื่อข่าวต่างประเทศเป็นคนตั้ง
ใช่นะครับ เอาผู้สื่อข่าวต่างประเทศคนไหม
ฮะ
เดชาวัฒน์พุ่มแจ้งง่ายหน่อยใกล้หน่อย
ใช่ครับเดชวัฒน์พุ่มแจ้ง
นะครับ แจ็คเนี่ย
แจ็คสระบุรีเมื่อก่อนชื่อวันชนะพุ่มแจ้ง
ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นเดชาวัฒน์แล้วดี
ครับ
เปลี่ยนชื่อแล้วดีคนนี้
ถูกต้องนะครับเป็น
ครับ
ชื่อเดิมนะครับวันชนะพุ่มแจ้งไม่ชนะทักที
ครับ อ่า
ฉันก็ไม่เคยได้ทักที แต่เปลี่ยนแล้วรู้สึกว่าโง่เฮงมันดี
<laughs> ใช่
นะครับ ชื่อของสระบุรีก็คือว่าทางครอบครัวของแจ็คเนี่ยนะครับก็เป็นคนจังหวัดสระบุรีโดยเฉพาะคุณพ่อนะครับเป็นคนสระบุรีแต่คุณแม่เนี่ยเป็นคนชลบุรี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ย แจ็คเคยบอกว่าเอ๊ะสงสัยว่า
อยากเปลี่ยนจังหวัด
อยากเปลี่ยนจังหวัดเพราะว่าสระบุรีไม่ค่อยเห็น เขามีความสำคัญ
ใช่ยังไงคนสระบุรีถ้าดูอยู่นะฮะก็เมืองท่านเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นเมืองเอกของ
นะครับ ครับ
snooker จริงๆเลยนะ
ถูกต้องนะครับเพราะว่า
เมืองท่านเก่งมากหลายคนจริง
เมืองนี้มีพี่น้อง ที่สร้างชื่อให้กับวงการ snooker มาก็คือพี่ชายเขาคือขวัญพุ่มแจ้ง
ๆถูกต้องครับถูกต้องครับ อ่า
ขวัญนี่ก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกันนะ
เป็นสุชาคลีครับ
สุชาครีพุ่มแจ้งนะครับขวัญนั้นก็เคยเป็นนักกีฬาทีมชาติชุดซีเกมแล้วก็คว้าเหรียญทองให้กับทีมชาติไทยเรามาแต่ว่าน้องนี่ยังไม่เคยนะครับในการที่จะคว้าทองเพราะว่าน้องเนี่ยเล่นสนุกแต่ว่าเวลาแข่งขันจริงไปเล่นพูล
อ่า ครับ อ่า อืม
เนี่ยนะครับทางแจ็คสระบุรีนะครับแต่ในฉายาต่างประเทศที่เขาไป สร้างชื่อเสียงเขาฉายาเลยนะ
ครับ พุ่มบัสติก
พุ่มปัส
ซึ่งมันมาจากคำว่าบุมบัสติกนะครับพุ่มก็คือนามสกุล
<laughs>
POOM พุ่มแจ้งนะครับก็เป็นพุ่มบัสติกแล้วก็ฉายาอีกหนึ่งฉายาเท่มากคือโซนิกพุ่มนะฮะแม่เท่จริงๆนะ
ครับ นะ นี่คือ คน ต่างประเทศตั้งให้
ใช่ครับ
นะครับอ่ะเราไปดูกันต่อ
แล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะที่หลายๆคนเนี่ยงงมากว่ามายังไงนั่นก็คืออย่างส่วนใหญ่ต่ายพิจิตรเราทราบแน่
มาจากจังหวัด
นะฮะ ใช่ฮะรมสุรินทร์นะครับ
ครับ
ตัวเล็กสำโรงอย่างนี้ชัดเจนแต่หนูดาวดึงครับ นี่
ดาวดึง
คืออะไร
ดาวดึงต้องนึกถึงวัด
อ๋อ
ดาวดึง
ครับอันนี้บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อนะ
แถวย่านจรัญสนิทวงศ์นะฮะ
ครับ
ก็คือหนูเนี่ยจริงๆก็คือเล่น snooker อยู่แถวปิ่นเกล้านะครับมาก่อนแล้วก็เนี่ยแล้วก็ไปอยู่สังกัดเนี่ยก็คือสังกัดเนี่ยอยู่แถวใกล้วัดดาวดึง
ครับ อืม ครับ
นะครับก็เป็นที่มาที่ไปว่าส่งมาเล่นแล้วก็ไม่รู้จะตั้งฉายาเป็นอะไรหนูไก่ย่าง5ดาวก็ไม่ใช่นะครับเอาก็ที่ใกล้ๆนะครับคุณศักดาก็เลยบอกว่าหนูดาวดึงแล้วกันเพราะว่าลูกพี่ก็เป็นเจ้าของโต๊ะเป็นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ที่สำคัญก็เล่น
อืม ครับ อืม อืม
snooker กับทางคุณศักดาด้วย
ครับ
นะครับในรุ่นประเภทนั้นต้องบอกว่าดาวรุ่งบวกดาวโรย
อืม
นะครับในรุ่นของที่คุณศักดาเล่นอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
อย่าคิดว่าคุณศักดาเล่นสนุกไม่เป็นนะ
นี่แหละครับศักดิ์สุริวงศ์นะครับและศักดิ์สุริวงศ์จะมาอยู่กับเราทุกสัปดาห์
ครับ
นะครับนี่คือเรื่องราวที่เราเล่ากันนะครับเกี่ยวกับตำนานของฉายานักสอยคิวนะฮะมีคนหนึ่งชอบมากเลย
ครับ
เจี๊ยบแมนยูกับเจี๊ยบแมงสาบเจอกันมันสุดๆนะฮะแต่เจี๊ยบแมงสาบจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าครับท่านจะได้สัมผัสกับเทคนิคการเล่น snooker แบบย่อถ้าท่านแทงไม่เป็น ท่านห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนสักครู่ครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย